สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า
สำหรับช่วงเวลาลงคลิป เราจะลงสามช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงที่หนึ่งเวลาแปดนาฬิกา ช่วงที่สองเวลาสิบสองนาฬิกาสิบห้านาที และช่วงที่สามจะเป็นเวลาสิบแปดนาฬิกานะครับ
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
เมื่อคิดถึงสิ่งนี้พลังงานและจิตวิญญาณของเขาก็แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง หยูหญิงชินที่ยืนอยู่ข้างๆเขารู้สึกได้ถึงสิ่งนี้โดยธรรมชาติและพูดเบาๆ เธอเก่งมาก เรามาฝึกฝนให้หนักกันเถอะ ตกลง ชายหนุ่มยื่นมือออกมาและจับฝ่ามือของเธอไว้ ร่างกายของหยูหญิงชินแข็งเธอ แต่สุดท้ายเธอก็ไม่ดิ้นรนและปล่อยให้เขาจับมือเธอไว้ ความอิจฉาเล็กน้อยที่เกิดจากความก้าวหน้าของเฉินอูโจหายไปแล้วในขณะนี้และรอยยิ้มจางๆปรากฏบนใบหน้าของเขา ข้าสามารถเป็นพระเจ้าได้อย่างแน่นอน แสงบนท้องฟ้ายังคงดำเนินต่อไปและคงที่ ในเวลานี้โดยพื้นฐานแล้วมันเป็นความแน่นอนว่าเฉินอูโจจะกลายเป็นเทพเจ้า ทุกคนกระโดดด้วยความดีใจ เราควรจะรู้ว่าเฉินอูโจอายุเพียงสามสิบในปีนี้และสามารถกลายเป็นพระเจ้าได้ผ่านการฝึกฝนเรียกได้ว่าเธอเป็นหนึ่งในคนที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของโรงเรียนซือไหลเคอร์ ในที่สุดสะพานระหว่างสวรรค์และโลกก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีแดง แสงมาบรรจบกันบนท้องฟ้าและร่างหนึ่งก็ปรากฏขึ้นแสงและเงาวูบวาบเฉินอูโจเมื่อร่องรอยลงมาแล้วเขาก็มาถึงเรือลำใหญ่ที่บรรทุกผู้เชี่ยวชาญระดับเทพมากมายจากโรงเรียนซือไหลเคอร์และสำนักถังเธอโค้งคำนับต่อปรมาจารย์สาราเทพสมุทรและพูดขึ้นว่า ขอบคุณอาจารย์ปรมาจารย์สาราเทพสมุทรยิ้มเล็กน้อยและพูดว่านี่เป็นผลจากความพยายามของเจ้าเองด้วยข้าหวังว่าต่อจากนี้ไปเจ้าจะสามารถรักษาเมฆให้กระจ่างและมองเห็นแสงจันทร์ได้และยังคงทำงานฝึกฝนหนักต่อไปด้วยประสบการณ์ในภัยพิบัติสวรรค์และโลกเจ็ดสีเป้าหมายของเจ้าควรจะทะเยอทะยานมากขึ้นในอนาคตจิตจะน้อมรับคำแนะนำและนำไปใช้ เฉินอูจูคงคำนับด้วยความเคารพอีกครั้งจากนั้นหันไปหาถังหยูเก๋อซึ่งยืนอยู่บนทะเลสาบและไม่ได้จากไป และโค้งคำนับ ขอบคุณมากศิษย์น้องที่ชี้ทางข้างหน้าให้ข้าและให้โอกาสข้าทะลุทะลวงไปได้ถังยูเก๋อก็พูดขึ้นว่าศิษย์พี่ข้ายินดีด้วยกับท่านข้าก็ได้เรียนรู้มากมายจากคำชี้แนะของท่านเห็นได้ชัดว่าเฉินอูจูอารมณ์ดีในเวลานี้และพูดด้วยรอยยิ้มว่าศิษย์น้องของข้ามีความสามารถมากกว่าข้ามากความสำเร็จในอนาคตของเจ้าจะสูงกว่าของข้าอย่างแน่นอนและข้าหวังว่าเจ้าจะยังสื่อสารกับสวรรค์และโลกเพื่อไปถึงระดับเทพโดยเร็วที่สุดในการแข่งขันนี้ข้ายอมรับความพ่ายแพ้ ถังยูเก๋อยิ้มอย่างขมขื่นและพูดว่าไม่ศิษย์พี่มีความเมตตาต่อข้ามากกว่าในเกมนี้ข้าสมควรที่จะแพ้ ในแง่ของความแข็งแกร่งที่แท้จริงถังยูเก๋อนั้นแข็งแกร่งมากจริงๆและการที่สามารถปล่อยให้เฉินอูจูรับมือกับมันด้วยความแข็งแกร่งทั้งหมดของเธอแสดงให้เห็นถึงความฝึกฝนของเธออย่างเต็มที่แต่ทว่าเมื่อเปรียบเทียบกับเฉินอูจู ระดับพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดเธอก็ยังตามหลังอยู่มากเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วเฉินอูจู ก็ยังคงแข็งแกร่งกว่าเกมนี้ถือว่าเสมอกันให้ทั้งสองฝ่ายถอนตัว บทสรุปของปรมาจารย์สาราเทพสมุทรมาถึงและแน่นอนว่าไม่มีใครสงสัยในคำพูดของเธอ เป็นการยากที่จะโน้มน้าวให้ทุกคนพูดว่าถังอยู่เก๋อชนะแต่เฉินอูจูก็ไม่ชนะเช่นกันและเนื่องจากเธอกลายเป็นเทพเจ้าจึงเป็นไปไม่ได้เลยที่เธอจะแข่งขันกับถังอยู่เก๋อต่อไป ถังอยู่เก๋อถอยกลับไปที่ฝั่งขณะที่เฉินอูจู ลงสู่บนเรือลำใหญ่โดยตรงตามสัญญาณของวิญญาจารย์ที่กลายเป็นเทพในขั้นตอนเดียวแล้วทุกอย่างก็จะเปลี่ยนไป ตอนนี้ความสนใจของศิษย์ในร้านด้านในอยู่ที่เธอแล้วนี่คือเป้าหมายในอนาคตของพวกเขาการบรรลุฐานะของพระเจ้าคือสิ่งที่แต่ละคนรอคอยสู้กันต่อไปปรมาจารย์สาวราเทพสมุทรพูดด้วยรอยยิ้มตอนนี้เธออารมณ์ดีขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติลูกศิษย์ของเธอได้รับฐานะเป็นเทพและกลายเป็นมหาอำนาจระดับเทพแม้ว่าจุดประสงค์ของการแข่งขันครั้งนี้จะแตกต่างไปจากที่เธอจินตนาการไว้บ้างแต่ก็ยังมีข่าวดีอยู่ดี หลานเซียนหยูหายใจเข้าลึกๆโดยรู้ว่าถึงข่าวของเขาแล้วการเจรจาดำเนินมาถึงจุดนี้แล้วทั้งสองฝ่ายต่างก็ตกเป็นสองคนสุดท้ายหลานเมืองฉินกำลังรักษาอาการบาดเจ็บของทุกคนตามแผนก่อนหน้านี้ถึงเวลาที่เขาจะต้องปรากฏตัวความแข็งแกร่งของศิษย์พี่ในร้านด้านในก็ยังเหนือกว่าแต่ละคนอาจกล่าวได้ว่าเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดโดยเฉพาะศิษย์พี่สาวหยูหยินชินและแม่มดดอกบัวแดงคนล่าสุดเฉินอูจูพวกเขาทั้งสองเป็นอัจฉริยะแห่งรุ่นพวกเขายังได้เห็นการเดินทางของเฉินอูจูสู่การเป็นเทพเจ้าอีกด้วยพวกเขาจะไม่ตกใจได้อย่างไร หลังจากประสบกับการพัฒนาอย่างรวดเร็วของดาวเทียนหลงแล้วหลานเซียนหยูและคนอื่นๆก็เต็มไปด้วยความมั่นใจเมื่อพวกเขากลับมาวิธีการฝึกฝนการแบ่งเบาบรรเทาร่างกายด้วยสายเลือดช่วยพวกเขาได้มากจริงๆแต่ตอนนี้เมื่อเปรียบเทียบกับสถาบันการศึกษาที่มีรากฐานอันยาวนานกว่าหมื่นปีก็ยังห่างไกลจากสถาบันการศึกษาที่ดีที่สุด จิตใจของหลานเซียนหยูสงบลงอย่างสมบูรณ์ในเวลานี้ เขาลืมชัยชนะหรือความพ่ายแพ้และให้ความสำคัญกับการแข่งขันมากขึ้น ความสามารถในการแข่งขันกับผู้อาวุโสที่ทรงพลังเช่นนี้ถือเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมสำหรับเขาในช่วงเวลาที่เขาอยู่บนดาวเทียนหลงเขาเป็นผู้รับผลประโยชน์ที่ใหญ่ที่สุดจากการลดระดับสายเลือดซึ่งทำให้สายเลือดของเขาเข้าใกล้เทพเจ้ามังกรที่แท้จริงมากขึ้นเรื่อยๆเขาถึงกลับมาถึงจุดคอขวดครั้งต่อไปและจะเผชิญกับความก้าวหน้าเมื่อใดก็ได้เมื่อเขาสามารถเอาชนะการระเบิดของสายเลือดที่เขาเผชิญเมื่อเขาทะลุทะลวงไปได้อาจกล่าวได้ว่าเขาได้ปลุกสายเลือดของเทพเจ้ามังกรขึ้นมาอย่างแท้จริงในอนาคตอาจจะไม่มีสายเลือดมังกรทองและมังกรเงินอีกต่อไปจะมีเพียงสายเลือดเทพเจ้ามังกรซึ่งจะเทียบเท่ากับสถานะการแปลงร่างเทพเจ้ามังกรครั้งก่อนเสมอและมีแนวโน้มที่จะกลายเป็นเทพในขั้นตอนเดียวมากขึ้น และในช่วงเวลานี้เขายังสรุปความสามารถต่างๆของเขาได้ขัดเกลามาอย่างต่อเนื่อง หลังจากการฝึกฝนของการแข่งขันมังกรผงาดเขาก็ค่อยๆรวมความสามารถเหล่านั้นเข้าด้วยกันและพบกับหนทางที่ก้าวไปข้างหน้าต่อไปสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเขาคือการฝึกฝนตัวเองต่อไปสะสมต่อไปและสะสมเพื่อที่จะบรรลุความก้าวหน้าอย่างราบรื่น หลานเซียนหยูมีความรู้สึกว่าเขาต้องสะสมมากขึ้นมากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาเพื่อที่จะสามารถบรรลุความก้าวหน้าได้สำเร็จ เมื่อเห็นการปรากฏตัวของหลานเซียนหยูความสนใจของทุกคนก็หันกลับมาที่การต่อสู้ขั้นเด็ดขาดระหว่างเจ็ดประหลาดแห่งเซอร์ไดเคอร์ ใครก็ตามที่มีสายตาเฉียบแหลมหรือผู้ที่รู้สถานการณ์ของทีมปีกสวรรค์สามสิบสามจะเข้าใจว่าหลานเซียนหยู เป็นแกนหลักที่แท้จริงในบรรดาทีมปีกสวรรค์สามสิบสามและทีมทั้งเจ็ดเขายังเป็นส่วนหัวของทีมปีกสวรรค์สามสิบสามอีกด้วยแต่เดิมทุกคนคิดว่าเขาจะออกมาเป็นคนสุดท้ายแต่พวกเขาไม่คาดคิดว่าเขาออกมาเป็นคนที่หก คนเดียวที่เหลืออยู่คือวิญญาจารย์ที่กำลังปฏิบัติต่อเพื่อนๆของเขาด้วยการรักษาแต่ทว่านี่เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องปกติที่ทีมจะมีวิญญาจารย์ที่ช่วยเหลือและรักษาและไม่เก่งในการต่อสู้ เมื่อหลานเซียนหยูออกมาชายร่างผอมในหมู่ศิษย์ในร้านด้านในก็ยืนขึ้นเพื่อที่จะออกมาต่อสู้กับหลานเซียนหยู แต่มีมือใหญ่วางบนไหล่ของเขาและหลังเขาไว้ ลูกพี่ศิษย์ในร้านด้านในร่างผอมมองดูคนที่จับไหล่ของเขาด้วยความประหลาดใจ ข้าจะออกไปสู้เอง ถ้าข้าต้องต่อสู้กับเขาในขณะที่เขาเหนื่อยล้า เพื่อเอาชนะเขาแล้วข้าจะมีศักดิ์ศรีที่จะต่อสู้เพื่อตำแหน่งเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไดเคอร์ได้ยังไง คนที่รั้งชายร่างผอมคนนี้ไว้ ก็คือคนที่ช่วยชีวิตหยูหยินชินมาก่อน ผู้ต่อมาร่างของเขาก็ลอยขึ้นอย่างช้าๆ มาที่หลานเซียนโหย เมื่อเห็นบุคคลนี้ออกมาดวงตาของหลานเซียนโหยก็หรี่ลง และเขาก็โค้งคำนับเล็กน้อยเพื่อทักทายเขา ข้ามีชื่อว่าเย่โม่หยง ข้ากำลังมาขอคำแนะนำจากศิษย์น้องของข้า ชายหนุ่มพูดด้วยรอยยิ้ม เขามีรูปร่างหน้าตาที่หล่อเหลาและร่างกายที่ดี เขาสูงและเพรียวบาง และถึงแม้จะมีช่องว่างระหว่างเขากับหลานเซียนโหย แต่เขาก็มีรัศมีแห่งความมีชัยระงับอยู่ที่นั่น มีความรู้สึกเป็นธรรมชาติของความสามัคคีระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ เมื่อหลานเซียนโหยได้ยินคำว่าเย่โม่หยง หัวใจของเขาก็ตกตะลึงเล็กน้อยและเขาก็พูดด้วยความเคารพว่า หลานเซียนโหยได้พบกับศิษย์พี่ชายคนโตแล้ว ใช่ ถ้าหยูหยิงชินเป็นศิษย์พี่สาวคนโตของร้านด้านใน แล้วคนที่อยู่ข้างหน้าของเขาจะไม่ใช่ใครอื่นนอกจากเย่โม่หยง พี่ชายคนโตในร้านด้านในของโรงเรียนซือไดเคอร์และเป็นที่รู้จักในฐานะบุคคลอันดับหนึ่งในร้านด้านใน เขายังเป็นคู่แข่งที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาเจ็ดประหลาดแห่งซือไดเคอร์อีกด้วย หลายคนถึงกับมองว่าเขาจะเป็นหนึ่งในเจ็ดประหลาดแห่งซือไดเคอร์และเป็นผู้นำของเจ็ดประหลาดแห่งซือไดเคอร์รุ่นใหม่ เขายังเป็นเป้าหมายของคำสารภาพของเฉินอูจู และหยูหยิงชินคือคนที่เฉินอูจูท้าทายในเวลานั้นแม้ว่าเวลาจะผ่านไปหลายปีแล้ว แต่หัวใจของหยูหยิงชินก็ยังมีอุปสรรคอยู่บ้าง ดังนั้นพวกเขาจึงไม่ได้อยู่ด้วยกันจนถึงทุกวันนี้ ถ้าไม่ใช่เพราะเย่โม่หยงคงไม่มีใครสามารถปล่อยให้หยูหยิงชินและเฉินอูจูลงมือในการแข่งขันเช่นนี้ได้ แต่แม้แต่โย่โม่หยงก็ไม่คาดคิดว่าการแข่งขันครั้งนี้จะไปถึงขนาดนี้ แต่ด้วยการที่แม่มดบัวแดงเฉินอูจูกลายเป็นเทพเจ้าในขั้นตอนเดียว มันกระตุ้นเย่โม่หยงและหยูหยินชินมาก ความหลงใหลมากมายในใจของเขาถูกปลดปล่อยออกมาทันทีเย่โม่หยงในเวลานี้แตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากเย่โม่หยงเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเช่นเดียวกับหลานเซียนโหยเขาถือว่าเกมนี้เป็นเพียงการสนทนาเท่านั้น นอกจากนี้เขายังต้องการเห็นว่ารุ่นน้องผู้นี้สามารถเป็นผู้นำของกลุ่มเจ็ดประหลาดแห่งซือไรเคอร์ มันจะทรงพลังเพียงใด มีเพียงการต่อสู้เพื่อเป็นการส่วนตัวเท่านั้น ที่เขาจะสามารถยอมรับมันได้ทั้งหมดอย่างแท้จริง เมื่อมองหน้ากันเผชิญหน้ากับหลานเซียนโหยต่อหน้าเย่โม่หยง ก็อดไม่ได้ที่จะแอบชื่นชมในใจ ในแง่ของรูปลักษณ์ภายนอกเพียงอย่างเดียว ไม่มีใครเทียบได้กับรุ่นน้องคนนี้ อย่างน้อยตั้งแต่เขาเข้าสู่โรงเรียนซือไดเคอร์จนถึงตอนนี้ เกี่ยวกับร้านเซียนโหยหลังจากสนทนาในวันนี้เย่โม่หยงมีความเข้าใจอย่างสมบูรณ์แล้ว ทั้งเขาและสหายของเขามีคุณสมบัติที่จะชิงตำแหน่งเจ็ดประหลาดแห่งซือไดเคอร์อย่างแน่นอน พวกเขามาถึงระดับการฝึกฝนตั้งแต่อายุยังน้อย ซึ่งอยู่นอกเหนือการเข้าถึงของพวกเขา เมื่อพวกเขายังเป็นวัยรุ่น ศิษย์น้องเชียนโหยเชิญ ศิษย์พี่ชายคนโตชี้แนะข้าด้วย แม้ว่าพวกเขาจะอยู่บนเวทีเป็นอันดับสอง แต่ทุกคนก็สามารถบอกได้ว่าเกมนี้จะเป็นตัวกำหนดผลลัพธ์สุดท้าย ใครก็ตามที่ชนะโดยพื้นฐานแล้ว จะเป็นตัวกำหนดผลลัพธ์ของวันนี้ พื้นผิวของทะเลสาบเทพสมุทรกลับมาสงบลงแล้ว แต่อาจารย์และนักเรียนของโรงเรียนซือแรเคอร์ต่างกั้นหายใจขณะเฝ้าดูการต่อสู้ครั้งสุดท้ายที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น แม้ว่าทุกคนจะเข้าใจว่า แม้ว่าเย่โม่หยงจะเอาชนะหลานเซียนอยู่ได้ แต่มันอาจทำให้เขากลายเป็นเจ็ดประหลาดแห่งซือไรเคอร์ได้ช้าลงเท่านั้น แต่ทว่าเย่โม่หยงเป็นตัวแทนของศิษย์ในร้านด้านใน การต่อสู้ครั้งนี้ยังคงหลีกเลี่ยงไม่ได้ ศิษย์ในร้านด้านในทุกคนก็อยากเห็นเช่นกันว่าชายหนุ่มคนนี้ฉลาดแค่ไหน ซึ่งได้รับการยืนยันจากปรมาจารย์สาวดาเทพสมุทรว่าเป็นเจ็ดประหลาดแห่งซือไรเคอร์รุ่นใหม่ และได้มีส่วนสนับสนุนอย่างมากต่อสหพันธรัฐและแม้แต่สถาบันการศึกษาก็สามารถเปล่งประกายได้ เมื่อเผชิญหน้ากับเย่โม่หยง หลานเซียนหยูก็ไม่รู้เรื่องความอ่อนน้อมถ่อมตน ไม่ต้องสงสัยเลยว่าศิษย์พี่ชายคนโตในร้านด้านใน จะต้องเป็นคนที่แข็งแกร่งในระดับพรหมยุทธ์ระดับสูงสุด ในแง่ของการฝึกฝนเขาอาจจะไม่ด้อยกว่าเฉินอูโจ แม่มดบัวแดงก่อนที่เธอจะกลายเป็นเทพเจ้า ปีนี้เย่มู่หยง อายุ สามสิบห้า ปีและถือได้ว่าเป็นผู้อาวุโสในร้านด้านใน แต่ทว่าเมื่อ ห้า ปีที่แล้ว เขาก็กลายเป็นพรหมยุทธ์ระดับสูงสุด หลังจากสะสมมา ห้า ปี มันก็เป็นไปได้ที่จะก้าวต่อไป ก่อนเริ่มการประชุมกิจกรรมหาคู่ในวันนี้ หลานเซียนอยู่รู้อยู่แล้วในระหว่างการสอบสวนว่าภัยคุกคามที่ใหญ่ที่สุดในร้านด้านใน ก็คือพี่ชายคนโตคนนี้ ว่ากันว่าพี่ชายคนโตคนนี้มีความสามารถที่จะทะลุทะลวงและกลายเป็นเทพเจ้าได้แล้ว แต่เขาได้ระงับการฝึกฝนของเขาไว้ และไม่ได้ทำตามขั้นตอนนั้น เพียงเพื่อที่จะสะสมให้ต่ำกว่าระดับเทพให้มากขึ้น ครั้งหนึ่งเขาเคยเป็นอัจฉริยะแห่งรุ่นที่มีความสามารถอันน่าทึ่ง ในสมัยของเขาไม่มีศิษย์ของโรงเรียนซือไดเคอร์ใดเทียบได้กับเขาบางคนถึงกับบอกว่าเขาสามารถเทียบได้กับผู้นำของเจ็ดประหลาดแห่งซือไดเคอร์ในรุ่นก่อนหน้านี้ เย่โม่หยงสะบัดข้อมือของเขาและดาบยาวก็ปรากฏขึ้นบนฝ่ามือของเขาได้จากนั้น วงกลมวิญญาณก็ลอยขึ้นมาจากเท้าของเขา เมื่อวงแหวนวิญญาณปรากฏขึ้นบนร่างของเย่โม่หยงรัศมีของทุกคนในปัจจุบันก็รู้สึกแข็งเขิมรวมถึงสหายของหลานเซียนอยู่ด้วย มันมีสีแดงทั้งหมดเก้าวงแหวนรวมเก้าวงแหวนที่แสดงถึงวงแหวนแสนปีมันถูกจัดเรียงไว้อย่างเงียบๆบนร่างกายของเขา ใช่เขาไม่เพียงแต่เป็นพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดเท่านั้นแต่ยังเป็นพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดที่ได้ฝึกฝนวงแหวนวิญญาณทั้งหมดจนถึงระดับแสนปี ในบรรดาศิษย์ในร้านด้านในทั้งหมดไม่มีใครสามารถเอาชนะเขาได้ ด้วยท่าทางของหยูหยินชินพี่สาวคนโตในร้านด้านในได้เอกลักษณ์และพรสวรรค์ของเฉินอูโจแม่มดดอกบัวแดงซึ่งเป็นลูกศิษย์ของปรมาจารย์สาวราเทพสมุทรทุกคนจึงหลงรักเขามันสามารถจินตนาการได้ว่าเย่โม่หยงมีความโดดเด่นเพียงใด แต่เมื่อเขาเผชิญหน้ากับเขาจริงๆหลานเซียนโหยก็เข้าใจมากขึ้นเรื่อยๆว่าพี่ชายคนนี้แข็งแกร่งแค่ไหนไม่มีการกดขี่ใดๆแม้ว่าหลังจากปลดปล่อยวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขาแล้วเขาก็ไม่ได้ให้ความรู้สึกของการกดขี่แก่หลานเซียนหยูเลยรัศมีถูกยับยั้งอ่อนโยนราวกับหยกและความกลมกลืนระหว่างสวรรค์และมนุษย์เขาถูกระงับอยู่ที่นั่นแต่ดูเหมือนเขาจะเป็นส่วนหนึ่งของโลกนี้ซึ่งเป็นองค์ประกอบที่ขาดไม่ได้ของธรรมชาติเขาไม่มีรัศมีที่ทรงพลังที่ไม่มีใครเทียบได้แต่เพียงแค่ลอยอยู่ที่นั่นความกดดันต่อหลานเซียนหยูนั้นยิ่งใหญ่กว่าตอนที่หลานเซียนหยู พบกับฉีเทียนหลงซึ่งเป็นศิษย์อันดับหนึ่งที่ทรงพลังบนดาวเทียนหลง หลานเซียนหยูเข้าใจทันทีว่าเย่โม่หยงมาถึงระดับพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดหรือว่ากึ่งเทพแล้วแม้ว่าเขาจะยังไม่ได้กลายเป็นเทพก็ตาม ตราบใดที่เขาต้องการเขาก็สามารถเปิดประตูสู่เทพเจ้าได้ทุกเมื่อวงแหวนวิญญาณแสนปีเก้าวงของเย่โม่หยงไม่ได้เกิดจากการได้มาซึ่งสัตว์วิญญาณอายุแสนปีแต่มันได้มาจากสัตว์วิญญาณหมื่นปีโดยสมบูรณ์ผ่านการสะสมอย่างต่อเนื่องและการเข้าสู่แท่นบูชาวิญญาณของเขาเอง ไม่มีใครสามารถคัดลอกกระบวนการนี้ได้และไม่มีใครรู้ว่าเขาทำได้อย่างไร แม้แต่อาจารย์ในร้านด้านในก็เก็บเป็นความลับแต่เขาก็บรรลุความแข็งแกร่งดังกล่าวแล้วในระดับนี้การเป็นเจ็ดประหลาดแห่งซือไดเคอร์ก็สมควรได้รับแล้ว เหตุผลที่เขาไม่กลายเป็นเจ็ดประหลาดแห่งซือไดเคอร์รุ่นใหม่ตั้งแต่เนิ่นๆไม่ใช่เพียงเพราะปัญหาทางอารมณ์ของเขาที่ทำให้ปรมาจารย์สาราเทพสมุทรไม่พอใจ แต่ยังเป็นเพราะเขาทุ่มเทพลังงานทั้งหมดให้กับการฝึกฝนของตัวเองการมีส่วนร่วมของเขาในสถาบันการศึกษาและการสำเร็จการศึกษาของภารกิจนักสู้สวรรค์เขากลับไม่เคยใส่ใจสิ่งเหล่านี้แต่ทว่าไม่มีใครปฏิเสธพลังของเขาได้ในทางตรงกันข้ามเขาได้พิสูจน์ด้วยความแข็งแกร่งของตัวเองแล้วว่าเขาคือบุคคลอันดับหนึ่งที่แท้จริงในร้านด้านใน บุคคลอันดับหนึ่งที่ไม่มีใครสั่นคลอนได้ ไม่ว่าจะเป็นจางหยวนหยวน หลิงหยูโม่ หรือเทียนฉีเฟิง ลูกศิษย์หลานด้านในที่เป็นชั้นนำ หรือคนสนิทเช่น หยูหยินชิน เฉินอู่จู พวกเขาล้วนแต่ชื่นชมการฝึกฝนของเขา ในขณะนี้เมื่อเย่โม่หยงปลดปล่อยวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขาและเมื่อวงแหวนวิญญาณแสนปีเก้าวงออกมาพร้อมกัน เกือบทุกคนก็กั้นหายใจ ดวงตาของเขามองไปที่เย่โม่หยง มองไปที่พี่ชายคนโตของร้านด้านใน เย่โม่หยงใส่ดาบในมือของเขาเล็กน้อย และรังสีแห่งความสุขใสราวกับฤดูใบไม้ร่วง ก็ส่องประกายออกมาจากดาบเขายิ้มและพูดว่า ศิษย์น้องเซียนโหย ก่อนที่เราจะเริ่มต้น ข้ามีคำพูดสองสามคำที่จะพูด เจ้าช่วยรอสักครู่ได้ไหม พี่ชาย ข้าเราได้เสมอ พี่ชายโปรดพูดมาเถอะ หลานเซียนหยูพยักหน้าทันที เย่โม่หยงถือดาบของเขาคว่ำและโค้งคำนับไปในทิศทางของเรือ ท่านปรมาจารย์สาวราเทพสมุทรที่รัก ความท้าทายในวันนี้คือการเตรียมการที่ไร้อย่างอายของข้าอย่างแท้จริง สำหรับสิ่งนี้ข้ารู้สึกละอายใจอย่างยิ่ง ข้าเพิ่งได้เห็นความก้าวหน้าของอูจู และข้าก็มีความสุขอย่างจริงใจสำหรับเธอขณะเดียวกัน ข้าก็ตระหนักถึงสิ่งต่างๆมากขึ้น การต่อสู้ในวันนี้เป็นเพียงการประลองเท่านั้น ไม่ว่าชัยชนะหรือความพ่ายแพ้ข้าคิดว่าศิษย์น้องเซียนโหยและเพื่อนๆของเขามีคุณสมบัติที่จะกลายเป็นเจ็ดประหลาดแห่งซือไดเคอร์รุ่นใหม่ของโรงเรียนซือไดเคอร์ดังนั้นข้าจะถอนตัว ข้าเชื่อว่าในอนาคตศิษย์น้องเหล่านี้ทุกคนจะสามารถนำความรุ่งโรจน์มาสู่สถาบันการศึกษาของเราได้มากขึ้น และข้าก็เต็มใจที่จะช่วยเหลือพวกเขาด้วย หลังจากการประลองในวันนี้ ข้าแค่อยากจะเป็นนักเรียนธรรมดาเท่านั้น ข้ารับการฝึกอบรมของโรงเรียนมานานหลายปีแล้ว ในอนาคตข้าควรจะสะสมความดีความชอบให้มากขึ้น และตอบแทนการฝึกฝนของสถาบันการศึกษาที่มีมาให้ข้าหลายปี
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ